สวัสดีเช้านี้ค่ะเพื่อนๆ เช้านี้อยู่ที่บ้านสวนยินดีนะคะ พาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่เราผ่าไว้นะคะ ตัวนี้เป็นกระถางรวมมิตร ที่แรกงอกออกมาก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มแยกออกแล้ว มีทับทิมแดง มีร่อนทอง กวักโพทอง ผีเสื้อสมุทร แล้วก็น่าจะดาวกระจายนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ มีอยู่ 4-5 ชนิดในกระถางเดียว ส่วนกระถางนี้จะเป็นฮกหลงกับผีเสื้อสมุทรนะคะ เนี่ยตัวเนี้ยที่มีลายนี่คือ ผีเสื้อสมุทรนะคะ ตัวนี้ผีเสื้อสมุทร เอ้าใครมากินใครมากัดใบแหว่งละ ส่วนฮกหลง เนี่ยฮกหลงถ้าเราผ่าส่วนมากเขาจะออกมาเป็นเขียวนะคะ ไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ก็ฮกหลงนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ผ่านะ เราเอาหัวมันลงเลย มันทำให้มันงอกออกมาเป็นใบที่มีลายเนาะ แล้วก็โตเร็วมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกชนิดหนึ่งที่เราผ่าไว้นะคะ สีแดงๆ ทายออกไหมคะเพื่อนๆว่าเป็นตัวไหน นะคะ เดี๋ยวมาดูต้นแม่เขา ช่วงนี้ผ่าแล้วก็แบบทิ้งไว้เลยนะคะ ไม่ได้พิถีพิถันไม่ได้ดูแลอะไรมากนะคะ แต่นางก็งอกทุกชิ้นนะ บางชิ้นอาจจะไม่งอก แต่ก็เปอร์เซ็นต์การงอก 80-90% เลยค่ะ ถึง100ก็มีนะคะ เพราะเราไม่ได้ผ่าเล็กเราจะผ่าใหญ่แล้วก็ฝังดินไว้เลย นี่คือต้นแม่ของสีแดงทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวมาวางไว้ใกล้ๆกันดูดิ ได้กี่กระถางเนี่ย นี่คือต้นแม่นะคะ ส่วนกระถางในกระถางขนาด6นิ้วที่เหลือเป็นต้นลูกนะคะ ผ่าชิ้นนะ แต่ว่าลูกออกมาใบ แหลมหมดเลย แต่ว่าจริงๆมันใบกลมนะ ใบกลมแบบเนี้ย นางคือจอมทัพนะคะเพื่อนๆ จอมทัพนะคะ ช่วงหนึ่งก็ราคาก็สูงเหมือนกัน ช่วงที่บอนขึ้นยานอวกาศ <laughs> ช่วงนี้ราคาก็จับต้องได้หมดแล้ว ถ้าอยากได้ก็มีแบ่งนะคะ แวะมาที่บ้านสวนยินดีเลยจ้า มีบอนหลายชนิดแบ่งขายนะคะ ช่วงนี้งานขายออนไลน์จะพักๆก่อนนะคะ เพราะว่าคนเข้ามาขายเยอะมาก คนเข้ามาเล่นบอนใหม่ๆก็ปลูกขายปลูกขายนะคะ แล้วก็ขายราคาถูกมากๆด้วยนะคะ เราก็เลย ขายเหมือนกันแต่ว่ามันไม่คุ้มค่าส่งเนาะบางชนิดที่มันขายถูกก็เน้นมาเลือกที่บ้านได้เลยนะคะ ก็ราคาเริ่มต้นก็แบบ ถ้าเป็นกระถางพื้นๆก็35 บาท50 บาทอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเป็นพวกพันแพงนิดนึงก็จะเริ่มต้น100 150 200นะคะ ต้นลูกเขาแข็งแรงมากค่ะเพื่อนๆอันนี้ได้2ต้นนะคะยังไม่ได้แยกออกจากกันให้อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ ได้กี่ต้นแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ได้7ต้นนะคะรวมกับแม่ก็เป็น8นะคะ แล้วก็รวมอีก2ต้นที่ ผ่าตั้งแต่รุ่นก่อนหนาวนะคะปรากฏว่านางยุบ หายยุบหายนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู จอมทัพที่มันยุบหายยุบหายแล้วมันเพิ่ง โผล่ขึ้นมาตอนหน้าฝนนี่เอง อันนี้ก็คือจอมทัพนะคะเพื่อนๆ ดูดิ ใบเขียวเลยเพราะมันจิ๋วมากเลย มันเป็นชิ้นผ่าที่เราผ่าประมาณ5ชิ้นแล้วก็ขึ้นหมดเลยนะแต่จู่ๆมันไม่ได้ทันได้แยกกระถางมันเจอหนาวแล้วก็ทิ้งใบก่อนนะคะนี่เพิ่งงอกขึ้นมาใหม่นึกว่าจะไม่รอดแล้ว นะคะนี่ก็เป็นบอนสีที่ผ่าเองนะคะ จิ๋วหลิวส่วนมากเป็นก็ยังเล็กๆอยู่นะคะเป็นบอนสีที่เราเพิ่งย้ายมาจากวิมานไม้นะคะมันก็เลย ส่วนใหญ่ยังเป็นเบบีอยู่เนาะ ต้นใหญ่ๆก็มีบ้างแต่ว่าก็ส่วนน้อยนะคะ โรงเรือนของบ้านสวนยังไม่ได้ทำนะคะก็วางไว้ข้างๆบ้านก่อน โรงอบก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ปลูกก็เน้นปลูกไว้ดูนะคะไว้ชม แต่ก็มีแบ่งขายบ้างเพื่อนๆแวะมาชมก็บางคนอยากได้กระถางไหนก็ขายนะคะ ราคาก็ แล้วแต่นะคะถ้ามีเยอะเราก็ผ่าเองได้อันนี้จะราคาถูกนะคะแต่ถ้าตัวไหนเรายังไม่ได้ผ่ามีจำนวนน้อยชิ้นอยู่เราก็ขาย ก็แพงนิดนึงนะคะ200อะไรประมาณนี้นะ200 300เนี่ยตัวนี้ก็สวยเนี่ย ตัวนี้คือนกสีอุสานะคะ มาอยู่บ้านสวนอากาศสีเข้มมากเลยสงสัยชอบแดดบ้านสวน นี่ แต่ว่าใบไม่ค่อยใหญ่ ตอนอยู่วิมานไม้บึงกาฬนะคะใบใหญ่กว่านี้นะอันนี้เกิดใหม่แล้วก็นี่อันนี้เริ่มแก่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ร่วงเดี๋ยวจะตัดทิ้งอยู่นะคะ ปุ๋ยที่เห็นเป็นเม็ดสีชมพูนี่จะเป็นสูตร16 16นะคะ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปให้มันโตเร็วๆนะคะ พอเราไม่เน้นขายไม่เน้นส่งแล้วก็โตขนาดไหนก็ได้นะคะ ให้มันใหญ่ยักษ์ไปเลยดูดิมุมนู้นมีแต่ต้นยักษ์ยักษ์ ช่วงนี้วางไว้ข้างบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้ก็วางรอบบ้านเป็นรูปตัวยูเหมือนกันแล้วเนี่ย หลังบ้านก็มีข้างบ้านฝั่งโน้นก็มีนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นเบบี เป็นต้นเล็กนะคะ เพราะว่าเอาหัวมันมาเนาะ รื้อหัวมันมา บางต้นเป็นฟอร์มกอเป็นต้นใหญ่ แต่พอเรารื้อหัวมันมาใส่กระถางใหม่นะคะ มันก็ชะงักไปแล้วก็ใบร่วงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบใหม่ที่งอกออกมา ฮกหลงเราสวยจังเลย ฮกหลง โอเค พาเพื่อนๆมาชมบอนสีแค่นี้นะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปชมชนิดอื่นๆนะ มี100ชนิดนะคะ ตอนนี้มีบอนสีอยู่100ชนิดนะคะ แต่ว่าเท่าที่โชว์เพื่อนๆเนี่ย เข้าไปนับดูในคลิปเก่าๆนี่ ได้ประมาณ 20 30 ชนิดเองค่ะ เหมือนกับ ตัวไหนเราชอบแล้วก็โชว์ซ้ำๆแล้วก็ถ่ายซ้ำๆเนาะ ตัวไหนที่ ไม่ค่อยชอบ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย โอเค เดี๋ยวจะทยอยลงให้เพื่อนๆดูนะว่า100ชนิดที่เรามีตัวไหนบ้างนะคะ อาจจะไม่ถึง100ก็ได้ เพราะว่าบางตัวเราก็ขายไปนะคะ บางตัวเราซื้อมาเรายังไม่ทันได้ขายเลยมันตายก่อนนะคะ ก็รอมันฟื้นอีกรอบนึงอยู่ มันก็เลยอาจจะไม่ถึงนะคะ แต่ว่าเท่าที่เอฟมาเนี่ยถึง100แล้วค่ะ ถึง100ชนิดแล้ว เพราะว่าเราเก็บชื่อมันไว้ตลอดเนาะ เอฟตัวไหนมาก็จะอัพชื่อลงใน Facebook ไว้นะคะ แต่ว่าถ้ามานับจริงๆนี่อาจจะไม่ถึง100หรอก เพราะว่าบางชนิดมันมีเป็น10-20กระถาง แต่บางชนิดมันมีแค่กระถางเดียวที่หายไปนะคะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบอนสีเบบีที่เราผ่าหัวเองนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย